สวัสดีครับพบจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ก็สายๆนิดก็มีแดดมาอ่อนๆนะครับ ก็ลองปั๊มน้ำดูนะครับผมเพราะน้ำในซ่ามันแห้งมากเกินครับ ตั้งแต่ปั๊มก่อนวันที่ก็อีกมันน้อยจะมาเนาะน้องอุ๋งอิงจะมา ก็3-4 วันครับผม เลือกครึ่งบ่อครับ วันนี้ก็เลยได้เลิกปั๊มเสียเลย มีแดดน้อยๆครับผมแต่ว่า แดดไม่จ้ามาก แต่ก็ถือว่าปั๊มโซลาร์เซลล์ขึ้นดีครับ น้ำออกดี แดดแบบนี้ไม่เป็นไรครับผมข้ออย่างเดียวครับอย่าให้มีมืดฝนหรือว่าครึมแบบฝนตกนะ พวกกบพวกเคโรนี่ต้องโหมลุงเดียอีกครับผม อะไรวะ น้ำเต็มฝนตกอีกเลย นี่ครับ นี่รูที่เขาอยู่นะ นี่ครับพี่ หลายตัวนะครับอยู่ที่ในรูในเลยนะ วันนี้ต้องโหมลุงเดียอีกแน่ โหมแน่นอนครับ เห็นไหมครับนี่รอยตาครับ เป็นรูนะนี่ครับนี่ครับ เบลเลอร์เทอร์ครับ นี่ ดร.สมพงษ์นี่ ใจมากนี่หรือเมียนี่ตัวเบลเลอร์ดูครับ <laughs> ดูพุง <laughs> ต้องโมโหลุงเดียอีกแหน่ <laughs> ปกติก็จะจำซีนนะครับ แต่การนี้ก็จะรอครับ รอฝนแรกนะ รอฝนแรกแบบตกนักๆมันตกมาครั้งหนึ่งแล้วครับวันก่อนนะแต่มันไม่มาครับ มันมาแค่ตูมเดียวแล้วก็หายไปเลย แต่ว่าตกแบบประเภทที่ว่าน้ำครึ่งในหน้า ออกแน่นอนครับ กบวางไข่ครับ วางไข่ตอนรับหน้าฝน พวกนี้สัตว์ก็จะรู้นะครับ พอดีก็วางไข่วายกับฝนตก หายใหญ่น้ำเต็มทีนี้ก็ลูกเขาใหญ่พอดีครับ นี่ก็รอห้าฝนอยู่นะครับ แบบประเภทที่ว่าตกใน มีน้ำขังในนาในอะไรจังนี้ก็ได้วางไข่นะ นู่นกับปรำกับลูกชายอยู่ครับ ลูกชายลา เอ้านานนาน ลูกชายลาก็ ไอ้นู่นลูกชายใหญ่ หนัง มันน่าเหลือเกินครับ หนังตำตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บหนังมองก็แล้วข้าวตัวเองเหมือนไม่ยอมกินดูกับเว็บสิ เพื่อนก็กิน อิ่มจนเขาไปเที่ยวกันหมดแล้ว เขานอนกันแล้ว นี่ยังวนอยู่ ดูตำตา ใครไม่รักนะ นะ ใครไม่รักน้อง แม่ไม่รักแล้วเหรอ ฮะ ฮะ ฮะแม่ไม่รักหมูอ้วนแล้วเหรอ แม่ไม่รักหมูอ้วนแล้ว นะโอ้น้ำตานะสงสารน้ำตาปริบๆนะไม่มีใครสนใจน้องแล้วดูตำมันสาวสาว สาวโอ้ยดูดูโอ้ยน่าสงสารโอ้ยตำตาตำหน้าก็โอ้ยโอ้ยน่าสงสาร แม่ไม่รักน้องแล้ว อะ แม่ไม่รักน้องแล้ว มองอิจฉาอิจฉาดูกับบอกแบบอิจฉา ตำตาปิ๊บปิ๊บ โอ้ยนี่จอมนี่ครับ FC ดูจอมทำลายล้างเหมือนกันดูครับ นานนาน เหลือแต่หยอดตานะทีนี้ ก้างปลาด้วยหนึ่งก้าง นาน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  นานนาน ก้างปลาหยอดสีแดงข้างเดียวข้างที่เป็นฝ้า สามหลอดนั้นหยอด <laughs> มีเด็กอีจ้าครับ มีเด็กอีจ้า โอ้ใครไม่รักน้อง อ๋อก็ไม่รักน้องแล้ว แม่ไม่รักน้องแล้ว โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยน่าสงสารครับโอ้ย โอ้ยก็ตุลาก็ตะมาน โอ้ยโอ้ยดูดูโอ้ยประจบ <laughs> โอ้ยดูเอ๊ะเอ๊ะใครไม่รักน้องแล้วใครไม่รักแล้วโอ้ดูดูดูกับเสีย กินข้าวก่อนเร็วมองยังมองครับ มอง <laughs> ใครไม่รักน้องเหรอ โอ้ยอารมณ์เสียอารมณ์ โอ้ยดูตำหน้าตำตาก็มองตาละห้อยดูโอ้ย ตำตาปิ๊บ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  <laughs> น่าสงสารดูใครไม่รักแม่ไม่รักเลย โอ้ดูไอ้ปรีดูตำหน้าออดอ่อนเหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่ไม่รักน้องเลย โอ้ยโอ้ดูดูดูโอ้ยตำหน้าตำตาก็โอ้ โอ้หนูสายตาอ่อนวอน <laughs> เรียกร้องความรัก มาหัวหนาวเนี่ย ฮะ น้องมาหัวหนาวไหม มาหัวหนาวเลย ใครไม่รักเลย ใช่ไหม ฮะ แกไม่รักแล้วใช่ไหม ฮะ แกไม่รักน้องแล้ว ก็ไม่รักน้องแล้ว ฮะ ก็ไม่รักแล้ว เด็กทุกทิ้ง เด็กทุกทิ้ง อยู่ตามตา <laughs> ดูกับ FC อ่อนวอน สายตา สายตาอ่อนวอนเหลือเกิน โอ้ยทำตาปิ๊บปิ๊บโอ้ยนายจ้า โอ้พอรักน้องเลยนะโอ้ เราดุกันมั่งเรายอกกันมั่งเราให้กันมั่งนะ นะน้องดื้อมั้ง โอ้ เอาจะไปเที่ยวไม่ไปแล้วกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ดู ก็ไม่รักน้องนะโอ้โอ้โอ้ก็ไม่รักน้องแล้วโอ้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  ไปแล้วนั่นไปแล้วไม่รักเลย ไม่รักเลย แกไม่รักน้องเหรอ ฮะ โอ้ โอ้ยดูตำตา โอ้ยกินข้าวหมดก่อนเนี่ยดื้อแบบนี้ที่เขาไม่รัก เข้าใจไหม เพราะดื้อเหลือเกิน นู่นดีๆกินแล้วอ่ะปีโดกินแล้ว นู่นบุญรอดกินแล้ว นี่ยังเวียนตัวก้าวอยู่อ๋อ ต่อได้เลิกอ่ะ ได้เลิกกินนะ เนี่ยที่ก็ไม่รักเพราะจงแบบนี้แหละ อ่ะ จงแบบนี้แหละ ดื้อไง เนี่ยพูดรู้เรื่องดูตำหน้าตำตา ไม่รักเลย นี่นะ